สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม Minecraft เช่นเคยนะครับ ก็ตามที่สัญญากันไว้ว่าวันนี้จะมารีวิว กับดักนะครับ กับดักธนูนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาอยู่แขกรับเชิญครับ นี่ครับเยอะแยะเลยครับ สวัสดีครับ ตอบดีครับ เขาไม่ตอบเขายิงนะจริงๆเขาตอบไม่ได้ฮะ เขาเป็นแบบบอทในเกมนะ ชื่อแบบ NBC นะครับ นี่คือเป็นหมู่บ้านเขานะครับ จริงๆก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยหมู่บ้านเขาผมมาปรับแต่งให้เขาใหม่นะ ดูสวยกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านผมนะก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยอยู่ตรงไหนนะบางคนก็อาจจะสังเกตนะครับว่าภาพได้เปลี่ยนไปนะครับ ผมใช้ texture pack ภาพนะ สวยๆหน่อยนะครับ ก็ นี่ครับที่ชอบก็ชอบน้ำมันนะครับ น้ำมันสีสวยดีก็ดินนะ ดินมองไกลๆนี่เหมือนจะนุ่มนะ แต่ดูใกล้ๆนี่มันเหมือนแข็งทื่อไงไม่รู้นะครับ ก็ นี่นะครับ บ้านผมนะครับ โดดลงไปแล้ว ผมไม่ค่อยชอบเลยนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับ ขอเปลี่ยนแบบเดิมดีกว่านะครับ ก็นี้ครับ <laughs> คือสภาพบ้านนะ น่าอายมากเลยนะครับ ข้างล่างก็ยัง ทำอะไรไม่เสร็จเลยนะครับ แต่พื้นที่มันไม่พอนะฮะ ก็ขอไปสร้างข้างนอกแล้วกันนะ ปิดไฟนะครับ สร้างที่โล่งๆนะฮะ ที่ตรงที่ไม่ใช่ดินนะครับ ตรงนี้แล้วกัน ขั้นแรกนะครับ ให้คุณขุดลงไป 2 บล็อก อันนี้ก็ ขอแนะนำว่าอย่าสร้างตามนะครับ พอดีสดนะครับ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย วาง ไอ้ sticky ไปลงไปนะครับ sticky piston นะฮะ วางบล็อกที่เราต้องการลงไปนะครับ ทำคล้ายๆเดิมเหมือนเดิมนะฮะ อย่างนี้ครับ ไม่ต้อง ก็ เหมือนจะคล้ายนะ แต่ก็ไม่คล้ายเท่าไหร่นะครับ วาง ลงไปนะฮะ วางเลสโตน ขุดลงไปงี้นะ ยังไม่แน่ใจนะครับ ใช่ครับ อย่างนี้ครับ ถูกแล้ว แล้วเราก็วางบล็อกปิดไว้นะ ปิดตรงนี้ไว้ อย่างนี้แหละกัน เอา3ช่องไปเลย อย่างนี้เลยนะฮะ ปิด ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับ แล้วต่อไปให้เราเอาปืนมา เอาปืนธนูมานะครับ วางมันลงไป อย่างเงี้ย เดี๋ยวปรับไปเช้าแป๊บหนึ่งนะฮะ การต่อไปให้วาง สวิตช์ วางอย่างนี้ครับ แล้วก็วางสวิตช์ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราให้เราลาก redstone เนี่ยขึ้นมาด้านบน เบื่อคีย์บอร์ดจริงๆเลย เพื่อความเนียน เราจะฝัง redstone ข้างล่างแล้วกันนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ปิดลงไป อย่าปิดตรงนี้นะครับ ถ้าปิดตรงนี้มันจะทับสาย redstone ไม่ได้นะ ใช้กระจกปิดได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ปิดไว้ฮะ นี่นะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาประตูต้องเอาเป็นประตูเหล็กเท่านั้นนะฮะ ให้วางในบล็อกนี้นะครับ อย่าวางบล็อกนี้นะ ถ้าวางบล็อกนี้เนี่ย มันจะเปิดได้นะครับ ให้วางบล็อกนี้เนี่ย มันจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ เมื่อเรากดปั๊บ ปืนนี้ก็จะยิงธนูออกมาใส่เรานะครับ แล้วคนก็จะหนีไม่ได้นะ ก็ อุดไว้อย่างนี้เลย ไม่ดีที่ไม่สวย อย่างนี้ดีกว่านะ อย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่หลอกๆเขาไม่อย่างนี้เลย ง่ายง่ายก็เยอะเลย แล้วก็ ลาก redstone เอ้ย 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 ได้ วางเหมือนกับ ด้านล่างนะครับ เชื่อมเลสโตน ลากยาวมา ต่อไปทำไฟกระพริบนะฮะ วิธีการทำก็ มีแบบนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ มันจะทำให้ไฟสับสนชีวิตนะฮะ มันก็เลยถึงกระพริบนะ เพราะมันไฟมันสับสนชีวิต ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าทำยังไง เอาสติ๊กกี้วางปรับเป็น3 2 3 อย่างนี้นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองดูแล้วกันครับ ได้แล้ว ต่อไปให้เราใส่ลูกธนูลงไปนะครับ ลูกธนูนี่ ใส่ลงไปฮะ นี่นะครับ ก็จะลองดู โอ้โห ถ้าไม่ได้ใช้เกมโหมดนี่ตายไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนห่อแพ็กเกจนะ ต้องห่อขี้เกียจหน่อยนะครับ อาจจะเยอะนิดนึงในการห่อ วางไม่ได้ โอ้ย ก็ คิดว่าห่อเสร็จแล้วกันนะครับ ผมก็ขี้เกียจห่อนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อย่างนี้นะฮะ แล้วเราน่าจะแบบ แกล้งเขาหน่อยนะ ให้เขามี2ทางเลือกนะครับ จะโดนธนูยิงตายหรือว่า จะตายเพราะลาวานะ ให้มี2ทางเลือกนะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่งั้นก็ตายด้วยลาวานะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ กับดัก ธนูนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ